เนี่ยนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกถ้าทำได้สามข้อนี้พี่น้อง มันไล่ช่องทางพี่น้องให้ปล่อยจากไฟนรกนี่เนาะ มันไล่บัตรมันไล่สิทธิพิเศษที่ว่าก็ให้เนี่ย แต่ว่าเรานี่ไม่รู้ได้บัตรได้มั้งได้ บัตรนั้นก็ตรวจเลยห้าต้นนี่บุเชื่อไม้ที่นำคุณไม่ครบมาปลอบปลอบบัตรนี้ต้นจ่ายไม่ได้ห้าถอยหลัง พอไปบัตรโนนถอยหลังพี่น้อง มีมากไล่ไล่ช่องทาง ไม่ไม่มีโอกาสได้ไปเข้านรกเลยสวรรค์เลย เอ๊ะอยากไหมพี่น้องว่า ตาตังนาโนนาวาจะได้หนึ่ง นำมายังชารัตรุงกุลอาดับสุนัตครบถ้วนสมบูรณ์ล้างมือซ้ำที่บวนปากซ้ำอ้นสูดน้ำเข้าจมูกโอ้ ครบนั่นแหละพี่น้องอาดับมารยาตั้งแต่ก่อน อาบน้ำละหมาดกล่าวอาอูซุบิลลาห์กล่าวบิสมิลลาห์กล่าวดุอาอาบน้ำละหมาดเสร็จยกมือก็ดุอา เพลงหนึ่งหารักษาวักตูมายังหาเหมือนที่ผมบอก การมายังเหล่ารุงกุลชารัตโนในมายังมันมันมันก็เหมือนกันมีรุงกุลมีชารัตมีอาดับมีสุนัตไฮอาสุนัตอับบาอาน อ่ารุงกุลเกาหลีเฟียลีกอนบีพี่น้องจักยานกันเลยอ่าเนี่ย ภาษาคนเทเรกไหมเนอะไม้ก็ว่าไม้ไปอยู่ปโนซึ่งว่าตุกลูชด นับสิบนี้หรอกเลยนะเฟียเลียกอนบีเกาหลีจักยานโยงกันไม้ความว่าควายกัน เลี้ยงกับเด็กเล็กนี้ไม้เลยพี่น้องนะไม่รู้คว้างอะไรมาเกเล้งเลยนะเกาหลีเฟียลีกอนบีอะไรนี่นะยกมือเหมือนเถื่อนอัลลอฮฺอักบัรก็ไม่ความว่าได้เลย เนี่ยที่คนเทเรกมันจับพี่น้องเนี่ยนี่เนี่ยเยกได้หมดอืม บอกได้หมดไหนมายังไอ้นี่มันสุนัตไฮอะเลย ไอ้นี่สุนัตอับบาอาเลยอ่าไอ้นี่รุงกุลเกาหลีเลยเท่านั้นเฟียลีเท่านี้กอนบีเท่านี้ อ่าเนี่ย มีอาดับมารยาต้องลงพันนันต้องทำพันนี้ ผมจำได้พี่น้องตอนเล็กๆเนี่ย ขนาดนางทาทายัตนี่คนเก๋ๆถักอันแล้ว เนี่ยนางอิฟติรอชปันพือนางตะวัดรุกพันพือมาเยอะ ทำจริงมาอย่างกันโซพี่น้องพี่น้องนางทายัตตีหลักไปข้างไหนก็ดีเนาะ เทวาโรนางตีนผับปันนี้พี่น้องไม่ฟังว่านางนางตะวัดรุกทายัตสุดท้ายนี่ตีนห้อยปันนี้ เราไม่ปักอ่ะอ่านั่นแหละเนาะนางอิฟติรอชเราไม่ปักอ่ะ โอ้ยคนแก่มันถูดพี่น้องไอ้ไรมายังหลากหางวะเราตกใจ มายังหลากหางเพื่อเหล่าห้อยวันนี้ พอเราได้ไปศึกษาได้ไปเหล่าเรียนพี่น้อง เออใส่เห็นปลาเราปลาเกปลาเกมาเกตกลูว่ายี่เขาแข่งขัน โอ้ปวเล่ถึงปฏิบัติคุณค่าถึงเรื่องมายังองค์ประกอบที่สำคัญพี่น้องเนี่ยนบีรับประกันสวรรค์อ่านี่ก็เก็บหมด เนี่ย นะพอมาเราแล้วนี่หนังทุนังไปแล้วฐานไหนก็ดีเนาะอ่าเนี่ยมันก็ไม่สวยงาม เนี่ยก็เก็บหมดรายละเอียด บรอและนี่ไม่น้ำซ้ำสุยุดตีนที่หอยลงเล่งกับตรงเบงอยู่ก็ยังเหม็น ตีนก็ไอ้ปักนี่บางที่อันนั้นคือรุงกุลเลยนั่นพี่น้องนั่นนั่น อ่าเวลาสุยุดนั้นคือ ชารัตมันตีนมันจะต้องปักพี่น้อง อ่าเนี่ยบางคนเช็ดเช็ดนะตั้งน้อยๆของเคบเราล่ะ ถ้าตัวลักมันนะตัวลักก็คือชารัตมันเลยเนี่ยของของรุงกุลสุยุดนี่ถ้าเมื่อฉายไม่ได้ก็ ก็ถือว่าสุยุดฉายไม่ได้ อ่าสุยุดฉายไม่ได้ไม่ซอกะไม่ยังก็ไม่ซอ แต่นางอิฟติรอชนางตะวัรรุกนี่คือเป็นสุนัต อ่าเนี่ยเป็นสุนัตพี่น้องถึงพี่น้องนางปันนี่ก็ซอ แต่จีลาวให้พี่น้องฟังว่าคนเทเรกนี่ที่เขาเข่งครัดนะ เขาตำนี้ไม่จะได้พ้มทุกข์กันเลยเลยภาษาเราเด็กๆนั่นเลยเนาะมายัง อืมลบมาติปโนเรียนมั่งภาษาเด็กมาถึงหนังกับปันนี้ก็เขาทูลเลยพี่น้องเอ้ยเลยมายังหลักหางอยู่อ่าเนี่ย เด้ก็ว่าปักกปันเด้ฮาตะวัดรุกอิฟติรอชอ่าตังกปันเด อัตตาฮิยาตุนมูบาพี่น้องเรานั่งภาษาเด็กตั้งคำนี้ไหม เออคนเกว่าเชตันนั่งอยู่ปางอ้วไม่มือ เนี่ย เอ๊ะเราว่ามันได้ไหมที่ไหนที่เชตันนั่งอยู่ว่างปางนั้น นะพอเราไปเรียนศึกษาก็จริงพี่น้องอยู่ในกีตับยาวีนี่ก็มีเหมือนกันอ่าเนี่ยแต่เขาบางทีบอกกีตับไม่ได้เลยตัวครูก็สอนแล้วนะก็ก็จำอยู่ เนี่ยเราอัตตายาตุนมุบากตังปังอยู่ปะนี่แหละ พอเราไปเรียนก็จริงๆพี่น้องไปพบเออนี่เลยๆที่ว่าก็ว่าเราเหมือนกัน อ่าเอาหัวแม่มือมาไหว้ใต้เด้พี่น้องนิ้วชี้นี่อ่าตั้งไว้ตรงนี้เลย อ่าเนี่ยอัตตาฮิยาตุนมุบา ก็เก็บหมดพี่น้องไม่ความว่านางปังอยู่ปะนี่โซมายังไม่ใช่ไม่โซที่ล่ะเนี่ย โซ เตนั่นเลยด้วยอาดับระเบียบทุกขั้นทุกตอน เนี่ยก็เก็บหมด อ่านั่นเลยฮัลโหลที่มายังก็ เข้ายาที่ว่านั้นพี่น้อง อ่าเนี่ยก็เก็บหมด ไล่สิ่งไล่สิ่งพี่น้องผมก็จำจำปนันมั่งเลยล่ะตัวก็ถูกนี่ก็เออเราก็เออเขาว่าทำปนีก็ทำปนีเลย ตามเขาว่าเนี่ยที่กลางนิ้วเชตันมันหนังห้อยตีนอยู่ตรงนั้น <laughs> ก็เลยพอไปเรียนเองก็ไปพบนะว่าเออจริงปะที่นะเนี่ยของที่เขาบอกอืม เพราะอะไรพี่น้องนี้และไม่ใช่อะไรที่เนาะคนเทเรกไม่ใช่ก็อาลิมอาหรับมันก็เราไล่เลมที่ละเนี่ยกีตับยาวงยาวีเล่านี่นั่นแหละแต่ว่า ด้วยการที่เขาเอาจริงปฏิบัติจริงเลยค่ะยึดถือจริง สองสามประการนี้พี่น้องนบีรับประกันว่าเรือนร่างของเขา ไม่ กระทบกับไฟนรกเลย อ่าได้เข้าสวรรค์ เนาะ ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์